สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม yaya ฮักเหรียญ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็จะได้มีกำลังใจหาข้อมูลดีๆนำมาฝากทุกๆท่านครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อขายนำมาฝาก ก็มีหลายๆร้านหลายๆเพจ ที่เขาลงประกาศรับซื้อนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ 25 สตางค์ พ.ศ. 2538 ครับ สำหรับเหรียญ 25 สตางค์ พ.ศ. 2538 ก็จะเป็นเหรียญของรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งจำนวนการผลิตของเหรียญก็จะอยู่ที่ 17 ล้านเหรียญนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ 25 สตางค์ พ.ศ. 2538 เป็นเหรียญของรัชกาลที่ 9 นะครับ สำหรับเหรียญที่เป็นแบบปกตินะครับ พระเศียรก็จะหันขึ้นด้านบน ตาสัญลักษณ์ก็จะหันลงด้านล่างนะครับ ทุกท่าน ลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ พระเศียรหันขึ้นด้านบน ตาสัญลักษณ์หันลงด้านล่าง อันนี้ก็ยังไม่มีราคาซื้อขายกันนะครับ ก็มีราคาแค่หน้าเหรียญนะครับ สำหรับที่เขาลงประกาศรับซื้อ ก็จะเป็นเหรียญ พระเศียรตรงนะครับ พระเศียรจะหันขึ้นด้านบน ตาสัญลักษณ์ก็จะหันขึ้นด้านบนเช่นเดียวกันนะครับ หันไปในทิศทางเดียวกัน อันนี้เขาเรียกว่าพระเศียรตรงนะครับ ก็มีราคาซื้อขายกันตั้งแต่ 500 ถึง 1,000 บาทนะครับ ก็ซื้อขายกันตามสภาพใช้งาน สภาพสวยๆหน่อยราคาก็ จะสูงขึ้นมาอีกนิดนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับ และที่มีราคาซื้อขาย และมี การประกาศรับซื้อ อีกแบบก็จะเป็น พระเศียรทั้งสองด้านนะครับ ก็ลองหยิบเหรียญขึ้นมาดูนะครับ ถ้าอีกด้านหนึ่งเป็นพระเศียร แล้วก็พลิกไปอีกด้านหนึ่ง ก็เป็นพระเศียรทั้งสองด้าน อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรทั้งสองด้านนะครับ อันนี้เขามี การประกาศรับซื้อ ในราคา ตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ สภาพสวยๆหน่อยราคาก็ย่อมสูงขึ้นมานะครับ และอีกแบบสุดท้ายครับที่เขาลงประกาศรับซื้อ ก็จะเป็น ด้านตาสัญลักษณ์ทั้งสองด้านนะครับ ลองหยิบเหรียญขึ้นมาดูนะครับ ถ้าอีกด้านหนึ่งเป็นตาสัญลักษณ์ แล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่ง ก็เป็นตาสัญลักษณ์ทั้งสองด้าน อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ ตาสัญลักษณ์ทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ก็มีราคาซื้อขายค่อนข้างสูงครับ ราคาซื้อขายกันตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ สวยๆหน่อย ราคา ก็ย่อมสูงนะครับ ก็ซื้อขายกันตามสภาพใช้งานนะครับ ถ้าเป็นพระเศียร ตรงแบบนี้ นี่นะครับ คือเหรียญพระเศียรตรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พระเศียรหันขึ้นด้านบน ตาสัญลักษณ์ก็จะหันขึ้นด้านบนเช่นเดียวกันนะครับ นี้ผมก็ไม่มีเหรียญจริงมาให้ดูนะครับ ไว้เป็นข้อมูลไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ